ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะครูพี่เนสนะคะ วันนี้นะคะ จะพาพวกเราไปรู้จักกับบุคคลสำคัญนะคะ ที่มีชีวิตจริงในประวัติศาสตร์ของไทยนะคะ จากภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองนั่นเองค่ะ
ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองนี้นะคะ เป็นเนื้อหาภาพยนตร์ช่วงยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ โดยมีตัวละครที่ร่วมในฉากของเรื่อง ซึ่งเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ มีทั้งชาวต่างชาติที่เข้ามามีบทบาทในสังคมไทยนะคะ อีกทั้งยังมีผู้เผยแพร่ศาสนา ทั้งยังมีบทบาทในแวดวงราชการและราชสำนักด้วยค่ะ
มาค่ะทุกคนครูพี่เนสนะคะ จะพาไปรู้จักกับบุคคลสำคัญท่านแรกค่ะ ซึ่งท่านแรกนี้นะคะคือนายโรเบิร์ตฮันเตอร์ค่ะ เป็นพ่อค้าชาวอังกฤษเชื้อสายสกอตนะคะ ที่คนไทยนิยมเรียกว่านายหันแต่นั่นเองค่ะ นายโรเบิร์ตฮันเตอร์นี่นะคะ เขาเป็นเจ้าของโรงสินค้าของอังกฤษค่ะ หรือที่คนไทยเรียกว่าห้างหันแต่นั่นเองค่ะ นับได้ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของเมืองไทยเลยนะคะ โดยห้างของเขานี้นะคะ จะมีสินค้าที่คนไทยไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วก็สินค้าที่แปลกๆเข้ามาในเมืองไทยเสมอค่ะ อีกทั้งฮันเตอร์นี่นะคะ ยังเป็นผู้นำตัวฝาแฝดอินจันนะคะ ไปโชว์ตัวที่สหรัฐอเมริกาอีกด้วยค่ะ จนกลายเป็นผู้โด่งดังในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ
เกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องใจหรือมันอาจเกิด
ค่ะบุคคลสำคัญท่านต่อไปนี้นะคะ คือหมอบัตเลค่ะ หรือแดนบีชแบลลี่ค่ะ เป็นนายแพทย์ชาวอเมริกันนะคะ ที่เข้ามาในบางกอกในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มการแพทย์แผนตะวันตกในไทยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การผ่าตัดลอกต้อนะคะ การปลูกฝี การเขียนตำราคันธรักษานะคะ ซึ่งเป็นตำราแพทย์แผนปัจจุบันเล่มแรกเลยนะคะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับอาการของโรคในการคลอดนะคะ แล้วก็วิธีการแก้ไขรักษานะคะ แล้วก็มีการพยายามสอนให้คนไทยนี่นะคะ เลิกธรรมเนียมการอยู่ไฟค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้มารดาหลังคลอดนี้นะคะ เสียชีวิตค่ะ โดยคนไทยเรียกหมอบัตเลอย่างติดปากว่าหมอปรัดเลนั่นเองค่ะ ครูพี่เนสอยากเน้นให้ซ้ำว่าหมอบัตเลนะคะ เป็นผู้บุกเบิกงานพิมพ์ในไทยได้ตีพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์นะคะ หรือหนังสือจดหมายเหตุค่ะ มีการซื้อลิขสิทธิ์ในการตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ขีดกฎเกณฑ์ไว้
ซึ่งบุคคลสำคัญท่านที่สามนะคะ ปัลเลอกัวค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ที่เมืองกอมเบโตประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ ในขณะนั้นค่ะ ปัลเลอกัวมีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นค่ะ ช่วงแรกที่ท่านมาพักอาศัยอยู่ที่วัดอัสสัมชัญบางรักนะคะ ขณะนั้นยังไม่รู้ภาษาไทยแม้แต่คำเดียวเลยค่ะ จึงเรียนภาษาไทยอยู่หลายเดือนนะคะ แล้วจึงค่อยเริ่มต้นทำงานเผยแพร่คริสตศาสนานะคะ จนได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสประจำวัดคอนเซปชันค่ะ ซึ่งคริสตศาสนิกชนนะคะ ต่างเลื่อมใสศรัทธาท่านเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เลอกัวยังเป็นผู้นำวิชาความรู้จากชาติตะวันตก เช่น ภูมิศาสตร์ ดาราศาสตร์ เคมี ฟิสิกส์ ภาษาละติน ภาษาฝรั่งเศส รวมทั้งคริสตศาสนาเข้ามาในยังสยาม และยังเป็นบุคคลแรกที่สั่งซื้อกล้องถ่ายรูปแบบดาแกร์นะคะ จากประเทศฝรั่งเศสเข้ามาในสยามอีกด้วย
ค่ะสำหรับบุคคลสำคัญท่านสุดท้ายนี้นะคะ คือสุนทรภู่ค่ะ สุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารนี้นะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เชื่อกันว่าสุนทรภู่นี้นะคะ ได้เริ่มเรียนหนังสือในวัยเยาว์กับพระในสำนักวัดชีปะขาวค่ะ ถนัดในเรื่องการแต่งบทคำกรนะคะ และผลงานประพันธ์ชิ้นแรกค่ะ คือนิทานคำกรเรื่องโคบุตรนั่นเองค่ะ เมื่อสุนทรภู่นี้นะคะ ได้เข้ารับราชการค่ะ ท่านได้รับตำแหน่ง คือขุนสุนทรโวหารค่ะ และได้เริ่มแต่งนิทานคำกรเรื่องพระอภัยมณีนะคะ รวมไปถึงฝากบทประพันธ์ไว้อีกมากมาย อาทิเช่น นิราศภูเขาทอง นิราศอีเหนา พระชัยสุริยา เสภาขุนช้างขุนแผน และผลงานเรื่องสุดท้ายคือ บทละคร เรื่องอภัยนุราชค่ะ
ปลายชีวิตนะคะ สุนทรภู่ได้รับตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร และยังเป็นกวีในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ที่มีความโดดเด่นในด้านการประพันธ์ และสร้างสรรค์ผลงานไว้จำนวนมาก จนได้รับการขนานนามอีกว่าท่านคือกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ คือบุคคลสำคัญที่ครูพี่เนทนะคะ ไปนำมาจากภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองค่ะ เพื่อให้พวกเราทุกคนรู้จักและเข้าใจถึงบทบาทและก็หน้าที่สำคัญของบุคคลสำคัญเหล่านี้นะคะ ซึ่งมีผลงานสำคัญอะไรกับประเทศไทยของเราบ้างค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูพี่เนทก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกครั้งไป